มาดูไอเดียดีๆกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรนะคะ แปลงใหญ่มะพร้าว ตำบลบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เขามีไอเดียเก๋ค่ะ ในการนำมะพร้าว ซึ่งก็จะมีเปลือกของมะพร้าวเอามาทำเป็นสีย้อมผ้านะคะ กะลามะพร้าวก็ดัดแปลงมาเป็นของใช้ต่างๆ สร้างของตกแต่งแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ นำไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ สร้างงานให้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะคะ ติดตามชมรายงานชิ้นนี้นะคะ ในช่วงพักเบรกโฆษณาค่ะ
จังหวัดสมุทรสงคราม แหล่งรวมสินค้าเกษตรขึ้นชื่อ ทั้งลิ้นจี่ และมะพร้าวน้ำหอม ทำให้เกษตรกรแปลงใหญ่มะพร้าว ตำบลบางคนที ใช้ภูมิปัญญาผนวกองค์ความรู้สมัยใหม่ แปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากการแปรรูปเปลือกและกะลามะพร้าว เป็นการเพิ่มมูลค่าและช่องทางการขายสินค้า สร้างรายได้ให้เกษตรกร
การส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีเป้าหมายทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากมะพร้าว ถ้าเป็นมะพร้าวแกงมันใช้ทำอะไรได้บ้าง เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่มาต่อยอดนะครับ นอกจากพี่น้องเกษตรกรจะขายผลผลิตสดๆ
คือเราเห็นว่าบางครั้งมะพร้าวใหญ่ราคามันจะมีเป็นบางช่วงขึ้นบางช่วงลง เราจะทำอะไรที่มันเพิ่มมูลค่า เปลือกมะพร้าวเนี่ยเราเอาไปต้มนะคะ ก็เอาไปมัดย้อมเป็นผ้ามัดย้อมได้ แล้วก็เอาไปทำกระบะกล้วยไม้ หัวตะโงกก็เอามาทำในเรื่องของการออกกำลังกายคลายเส้นได้ มันทำให้สินค้ามันเพิ่มมูลค่าได้ ก็สร้างรายได้ให้ด้วยค่ะ